ถังฉีดน้ำยาโฟมความจุถัง แปดสิบ ลิตรนะคะ ความหนา สอง มิลค่ะ หนาปึ๊ก สแตนเลส สามศูนย์สี่ ค่ะ บอลวาล์วสวยงาม พร้อม regulator นะคะ รับประกันรั่วแตกซึมให้หนึ่งปีค่ะ พร้อมสายฉีดน้ำยาโฟมกับปืนฉีดโฟมค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจถังฉีดน้ำยาโฟมแบบหนานะคะ ทักทายร้านทับทิมสยามมาได้ขอบคุณมากค่ะ